โอเคครับ ทีนี้เรามาดูเพลง ไปเถอะ ไปเถอะอยู่ไหนวะ
ไปไปไปเถอะเนี่ย
มีอีอะไรไหมครับ
ไปเถอะนี่
ไปเถอะในที่สุดแล้ว
ทำไมอ่ะมัน
ไปไปเถอะในคอร์ด
โอ้โห harmony ทุเรศมากเลย
โอ้ยเพลงนี้ก็ต้องถามก้อนเหมือนกันก็แกะแกะมาถึงระดับหนึ่งแล้วแบบ
ครับ
เฮ้ยตรง ตรงนี้กูไม่ไม่ได้ยินจริงๆว่ะ
อ่า
เออมึงช่วยบอกกูหน่อยเถอะแม่งคืออะไรวะ
โอเคครับ เพลงนี้คีย์อะไรครับ
เพลงนี้อยู่ในคีย์ D flat อีกแล้วครับ
อีกแล้วใช่ไหมครับแล้วก็เปลี่ยนคีย์
ใช่ครับ
เริ่มเริ่มจาก
ด้วย
D flat
เปลี่ยนเปลี่ยน
คุณต้องพูดว่าเริ่มจาก D flat
ใช่ครับเริ่มจาก D flat ครับ
แล้วก็ไปไป D
ไป D
แล้วไป
แล้วก็
ไปนี่
E flat
ไปจบที่ E flat
อ่า
โอเค ตรงไหนที่วางยาไหมครับตะ
โอ้โห เพลงนี้ ยุบยับมากเลยครับ
โอเค feel ก่อนแล้วกัน เพลงนี้เป็นหกแปด
ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้ฟังเป็นหกแปดแบบไม่ใช่บลูส์
ไม่ใช่ครับ
มันมีความแบบโยนความลอ่ย
เอ อใช่ครับผมเรียกมันว่าอะไรเดีย เพลงนี้น่าจะจริงๆน่าจะเข้าใกล้กับ Neo Soul
อืม
อ่าจะมีความเป็น soul เป็นหกแปด soul ที่ อยู่ดีๆก็ โยกไปด้วยกันทั้ง band
อืม
คว่ำไปด้วยกันทั้ง band มาด้วยกันทั้ง band
อืม
อะไรแบบนั้นครับ
ครับ เพราะฉะนั้นมันต้องอาศัยความเข้าใจมาก ๆ เลยนะ
ใช่ครับจะตกจะยกจะแบบต้องไปด้วยกันมากๆเลยครับ
อืม มันก็จะมีการ accent แบบแปลก ๆที่มัน
แล้วก็ติดติด feel swing นิดนึง
อืม
feel แบบผิวสีนะเนาะเขา
ฮะ
อ่าอ่า
สวิงแบบผิวสีอะ
ครับ ขึ้นมาทางในคอร์ด progression เป็นยังไงครับ จาก intro ก่อน
ครับ สามสี่
เนี่ยดูผมก็งงแหละ
อ่า
อ้าว ขึ้นมาคอร์ดแรก
C คอร์ด C
คอร์ดสี่นะครับ
คอร์ด อันนี้เขาเรียกคอร์ดอะไรอ่ะ
ผมถ้าเป็นผมมองอ่ะคือเป็นก็เป็นคอร์ด
อืม
เนี่ย
ใช่มันคือคอร์ดอะไรนะ
มันคือคอร์ดห้านั่นแหละแต่
มันคือคอร์ดห้าที่
แต่แต่เบสเป็นตัวสี่
อ่าที่ที่เบสยังดึงไว้ที่เดิม
อืม
ใช้กันเยอะนะครับเพลงไทยก็ใช้เยอะ
จริงๆ มันก็คือคอร์ดห้า on สี่เหมือนเพลงอื่นๆนั่นแหละ แต่มันอยู่อีก voicing หนึ่งถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ก็
ใช่
มันก็คือคอร์ดที่ใช้กันมาตลอดป่ะ
เออสำหรับผมสำหรับผมมามองเหมือนก่อนหน้าเนี่ยมันเป็นเบสตัวห้าแต่
เออ
อืม
คอร์ดอยู่ อันที่สี่แต่อันเนี้ยเบส
อ่าอ่าใช่
อ๋อ
เบสอยู่อันที่
ใช่ใช่มันสลับกัน
โอเค
สี่แต่แต่คอร์ดคือคอร์ดห้า
ใช่ใช่ใช่
อ่า ก็เป็น
มัน จริงๆผมว่ามันทำ
สี่ on ห้านี่คือห้า on สี่
มันทำมันทำหน้าที่เหมือนคอร์ดห้าแหละ
ครับ
เพียงแต่ว่า
ใช่
เบสมันคาอยู่ที่เดิมมันก็เลยให้ซาวแบบ
เออ เออ เออ
มันก็คือเหมือนเป็นเซเว่นอะห้าเซเว่นแต่เอาเบสมาเป็น เป็นตัวเจ็ด
ใช่ครับ
อืม
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ครับ อ่า โอเค แล้วมาไปไหนต่อครับ
สุดยอด <laughs> แล้วก็
อ่า
ก็คอร์ดหนึ่ง
คอร์ดหนึ่งกลับมาคอร์ด
คอร์ดหนึ่ง major seven
หนึ่งแต่ว่าเป็น
อืม
เบสตัวสาม
on
เบสเป็นสาม
แล้วก็ two
อ่า
แต่ไม่ไป five ไป flat two
อืม
ก็เหมือนเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ flat two สิ
คือมันมองเป็นมันมองเป็นสองแฟลตสองเพื่อจะกลับมาคอร์ดสี่ถูกไหมครับ
มัน
ใช่ครับจริงๆมันเป็น
มันเหมือนเป็น two five ของสี่อ่ะ
อ่ะ
ใช่ครับ two five ของสี่
เหมือนเป็นซับเหมือนเป็น sub five
อ่า อ่า คือเป็นสองของ สี่ ก่อน แล้วก็เป็นคอร์ดแฟลตสองเซเว่นของ
ใช่ครับ
อ่า
สี่ ซึ่งเป็น tritone substitution ทำหน้าที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ
ในคอร์ดห้าโอเคครับ
อ่า
ใช่ครับ
วันนี้
<laughs> เออ
แล้วกลับมา สี่
ใช่ครับ
นะครับ วันนี้เหมือนได้เราอยากในสมองเพิ่มกันทุก
ผมผมฟังไปด้วยผมก็มึนๆเหมือนกันตอนนี้
เออเหมือนทบทวนทฤษฎีนะครับ
แต่เออแต่เยี่ยมยอดเยี่ยมมาก
เวลาเวลาที่ผมใช้คอร์ด flat two ของจะเข้าไปหาสี่เนี่ยผมจะเติม
อืม
sharp สิบเอ็ดเข้าไปทุกครั้ง
อืม อืม
เพื่อ <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่เสียงมันได้การลองเล่นทั้งหมดให้ดูอีกทีได้ไหม
ใช่ครับอ่ะได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ อ่า
ทีนี้คือที่เราวิเคราะห์ทั้งหมดเนี่ยสำหรับผมนะครับ มันจะช่วยย่นระยะเวลาคือถ้าพอเราอธิบาย ไอ้เสียงแบบนี้บางทีต้องแกะสักห้าเพลงสิบเพลงถึงจะเริ่มเอาไปใช้ได้จริงแต่ถ้าเราวิเคราะห์มันเป็นทฤษฎีได้เริ่มเชื่อมความสัมพันธ์ได้เนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
บางทีเพลงเดียวแล้วทำความเข้าใจกับมันสักสักพักใหญ่ๆ
อืม
เราอาจจะเอาไปใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปแกะเป็นห้าเพลงสิบเพลงเนาะอันนี้ก็คือที่เราอยากจะมาชวนคุยกันวันนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็มีวางยาตัวอื่นอีกใช่ไหมครับ
ครับ ท่อนท่อนคอรัสนี่หนักเลยฮะ
ครับผม
โอเคครับท่อนคอรัสมันเป็นยังไงบ้างครับเพลงนี้
ท่อนคอรัสเพลงนี้ผมใช้ไอเดียว่าเบสเคลื่อนที่ให้น้อยน้อยเลยครับน้อยที่สุด
อืมเราเราเคลื่อนที่ voicing ของ ของข้างล่างแทน
ข้างล่างให้ยุบยับให้ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง
โอเค
จริงจริงๆท่อน pre ก็มีนะแต่ว่าแต่ว่าผมว่า
จริงๆจริงๆ pre ผมว่าไอเดียคล้ายๆกัน
อ่า
เอาเลย ตรงนี้จะเป็น minor ธรรมดา
ครับ สี่สาม
เอาเลย ทำได้เลย อยากจะทำก็ทำได้ทั้งนั้น
อืม
เออ
กลับมาเป็นอันเดิม อันเนี้ย
ครับ
แม้เธอจะไปจากฉันก็จะมีตรงนี้แทรกเข้ามา
ครับอ่าก็
แต่ว่าพวกลูกคิกอะไรเงี้ยลองฟังตามเพลง
อืม
มันต้องมาพร้อมกัน
ได้เลย มาพร้อมกัน
ฮะ
เพราะฉะนั้น tension มันจะมาแบบปรับ ปรับปรับอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคทีนี้ถึงท่อนคอรัสที่ตะบอกเอาไว้ครับ
ครับผม ง่ายๆนะ แค่นี้ใช่ขอหนึ่ง สาม
อ่า
สี่
อืม
ห้า ขอหนึ่ง ขอห้าได้อยู่แล้วสาม สี่
อืม
เก็บทุกอย่างที่เธอเป็น G full diminish เพื่อจะเข้ามาเก็บถ้าเป็นปกติก็จะเข้าเป็นอะไรนะ
อืม อ่า
เก็บทุกอย่างที่เธอทิ้ง ผมไม่เข้านี่ผมไม่เข้าเก็บทุกอย่างที่เธอทิ้ง
อืม เป็นคอร์ดหนึ่งแต่เบสเป็นห้า
หนึ่ง หนึ่งเบสห้าเก็บทุกอย่างที่เธอทิ้งเอาไว้ อยากจะไปกับใครที่ไหนอะไหนก็ไป
อืม
ห้าธรรมดาก่อนห้าสิบเอ็ดก่อนแล้วค่อยลงมา alter ไม่ต้องแคร์กับใจฉันกลับไปห้า
อืม
สังเกตว่าเบสจะเป็นอย่างนี้เลยครับนี่เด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  เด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  เบสจะ
เป็น chromatic
chromatic เลย
ครับ แล้วก็อย่างที่เราคุยกันตลอดพอเป็นเป็น
เป็นเรื่องความเชื่อ
<laughs> พอมัน chromatic ปุ๊บมันก็จะเป็น tritone เป็น diminish
อืมครับ
ใช่ไหมครับที่ทำหน้าที่เชื่อมไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ครับทันทีใช่ ใช่ครับ
ก็ถ้าวิเคราะห์ก็อาจจะเวียนหัวนิดนึง แต่ว่าอย่างเคสแบบนี้คือพอเราเริ่ม
ใช่ครับ
get ปุ๊บอะอาจจะก็แค่ลองหาว่า diminish ไหนหรือ dominant seven ไหนที่มันที่มันสามารถเชื่อมได้อย่างที่เราต้องการ
ใช่ครับ
แล้วตอนตอนแกะก็เวียนหัวใช่ไหมครับ
ก็ ช่วง ช่วงที่มาเป็นเนี่ยครับ ช่วงตรงเนี้ยคือไม่ได้ยินละ
อืม
อืม
คือคือถ้ามันเราฟังเล่นอย่างเงี้ยมันได้ยินแต่พอเพลงมันถูก
ใช่
mix ไปแล้วอะ
ใช่ครับ
บางครั้งคือแบบ มันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้ยินชัด แต่ถ้ามีปุ๊บมันจะใช่
อ่าใช่
คือหมายความว่าเวลาเราแกะเราเหมือนเราไม่ได้ยินนะ แล้วมันก็เหมือนแบบมันขาดอะไรไปนิดนึงอะ
อืม
อืม
พยายามใส่หูฟังก็แล้วคัด อี คิว ดันฟัง slow ฟังไม่ได้ยิน แต่พอเล่นปุ๊บ พอเจอปุ๊บมันแบบเออมันแบบเนี้ย
อืม
ใช่ครับ
เพราะบางครั้งคือเรารู้สึกได้ไหมไม่ได้ยิน
ใช่ครับมัน
มันเป็นอย่างนั้นเนาะดนตรีอะ
มันผมว่ามันเป็นเรื่องของ การผสมเสียงระหว่างเครื่องดนตรีอ่ะเหมือนกีตาร์ไป เล่นโน้ต
อืม
โน้ตเนี้ยคนละโน้ตหรือจะโน้ตเดียวกันก็ได้แต่มันพอมันไปผสมกันแล้วในขั้นตอนการ
อืม
mix อ่ะ
อืม
มันให้เสียงอีกแบบหนึ่ง
อืม
อืม
พวกจริงๆจริงๆพวกดนตรีแจ๊สเขามีวิจัยเรื่องนี้เยอะมากว่าแบบ
อืม
อย่างเช่นเอา เอาเบสมาเล่นเมโลดี้พร้อมทรัมเป็ต
อืม
อะไรแบบเนี้ย
ท่อนโซโล่
ครับ
ที่ไอเดียเล่นผมรู้สึกว่ามันชัดเลยมันเป็น call and response นะครับ antecedent consequence คือเหมือนถามตอบ
ใช่ครับ
เพลงมันยากที่แบบอย่างที่กานต์บอกนะเป็น neo soul มีรอย แต่พอโซโล่ปุ๊บไอเดียโซโล่ก็เหมือน simple อะเป็นแบบ blues อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อ่าเพลงนี้ผมค่อนข้างทำทำตามใจตัวเองมากๆคือ อยากทำ neo soul ด้วยแล้วก็อยากเป็น bluesman ด้วย ก็เลยเอาสองอย่างเนี้ย
ครับ
มา mix เข้าด้วยกันซึ่งซึ่งมันพอดีมากๆตรงที่บลูส์มันก็เป็นหกแปดเหมือนกัน
อืม อ่า
เราสามารถยัด lick ที่เราฝึกซ้อมกันมาหกเจ็ดปีนะ
ลงไปได้
อ่าใช่ครับ
อ่ะ ลองได้ให้ดูอ่ะ
one two three four
อืมอืมอืม
อ่า ก็จะเป็นถามแล้วก็ตอบ
อืม
ไม่ง่ายแต่ว่ารู้เรื่อง
อืม
อย่างเช่นถามเลย ตอบ ถาม ตอบ ถามอีกรอบ ตอบ
อืม
ก็ แต่มันเก็ตยากเหมือนกันนะเรื่องว่าถามตอบแต่ว่าจริงๆมันจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
ครับ
จะมีสองคนผมเปรียบเทียบง่ายๆคือ เอส แอล วี กับ บี บี King เนี้ย
อืม
สองคนเนี้ย phrasing ผมว่าเกือบๆคล้ายกัน
อืม
เพียงแต่ว่า เอส แอล วี เป็นคนที่พูดแบบเฮ้ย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 ยังไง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 แต่ว่า
อ่า
บี บี King จะเป็นแบบ เฮ้ยแต่มันยาวเท่ากัน
อ่า
ในหนึ่งคำถามอ่ะ เอส แอล วี ล่อไป
สิบยี่สิบโน้ตอ่า
ยี่สิบโน้ต อ่า บี บี King ถามแค่
บี บี King
สองสาม โน้ต
อืม
แต่ว่า phrase เท่ากันมัน
คือถ้านับจำนวนห้องอะเท่ากันจำนวน beat ที่เล่นเท่ากัน
ใช่จำนวนจำนวนที่โน้ตมัน on อยู่อะเท่ากันตอบก็เท่ากันคล้ายๆกันทีนี้ก็จะไปกลับไปวนไปเรื่องว่าถามตอบยังไงก็
ครับ อืม
ต้องลองไปศึกษากันใช่ครับ
ครับ แต่อย่างเห็นวลีที่ที่การเล่นมันเริ่มมาจากถามตอบด้วยประโยคยาวก่อน
อ่า
แล้วก็เป็นประโยคที่สั้นลง ถูกไหมครับมันก็ผมมองว่าพอประโยคยาวมันมี tension มากกว่า
ครับ
เพราะถามมันเหมือนคำถามมันยาวเราฟังคุยกันแบบคำถามยาวๆบางทีเราก็เครียดอะคำตอบยาวๆมันต้องแบบมีสมาธิแต่พอครึ่งหลังเหมือน
ใช่ครับ ใช่
phrasing มันโดนย่อยให้สั้นลงเข้าใจง่ายขึ้นมันก็ release ลงมา
ใช่ครับ ใช่ครับคำตอบเป็นเป็นการตอบที่ ง่ายๆแต่ว่า
อืม
ตอบทุกอย่าง
อืม
คลี่คลายไอ้ข้างหน้า
ครับ
ครับ
วันนี้ก็คือการออกแบบโซโล่เนาะ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันก็เปลี่ยนคีย์ใช่ไหมครับ
ครับผมหลังจากโซโล่ก็จะมี change key ตอนท้ายนิดนึงก็คือ
มันเปลี่ยนคีย์
เปลี่ยนดื้อๆเลยครับ แค่นี้ใช่ไหม ที่เธอต้องการ อย่าได้ห่วงไอ้คนอย่างฉัน อยู่ได้อยู่แล้วแค่ทรมาน เก็บทุกอย่างที่เธอทิ้งอ่ะในที่สุดก็คงไม่ต่างกัน สุดท้าย เธอก็ ไป ยากนิดนึงครับตรงเนี้ย ก็คือทุกอย่าง on อยู่บน A หมดเลยนะ
อืม
ในที่สุดก็คงไม่ต่างกัน หนึ่งคอร์ดหนึ่ง on ห้า
ครับ อ่า
คอร์ด สุดท้ายเธอก็
คอร์ด Dictator
<laughs> ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรเดียวตรงเนี้ยมันจริงๆมันคือ
ฮะ
triad ของ
E ครับ
สองอะ triad ใช่ครับ triad ของ
อ่า
แต่ว่า
E major
E major ครับบน
A
บน A จริงๆมันคือคอร์ด major เซเว่นเนี่ยแหละครับ
อืม
จะมองว่าเป็น
อ๋อ
A
เออ
โอเค
major เซเว่นก็ได้
แต่มีตัว nine
แต่มีตัว nine
อืมก็คือ A major nine
แต่ว่า ณณช่วงเวลาเนี้ยผมไม่รู้จะนิยามมันว่าว่ามันทำฟังก์ชันอะไรอยู่
อ่า ครับ อืมมันไปไหนต่อครับ
อ่า
จาก
อันนี้ก็เป็นห้าส่ง
ใช่เป็นคอร์ดเป็นเป็นเป็นคอร์ดเนี้ยแหละแต่ว่าผมเล่นอันเดียวกัน
อ๋อ ครับ อ่า เปลี่ยนคีย์อีกทีหนึ่ง
เปลี่ยนคีย์ใช่ครับ
ทั้งหมดเมื่อกี้มันอยู่ในคีย์ D แล้วเพราะตอนแรกมันเป็น D flat ถูกไหมครับแล้วก็เมื่อกี้มีเหมือนเอ่อตัวใช้คอร์ดห้านั่นแหละส่งใช่ไหมครับเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
A มาส่งมา D แล้วก็ไอชุดเมื่อกี้ปุ๊บมันก็จบด้วยการ shift อีกครึ่งเสียงเป็นคอร์ดห้าของ
ใช่ครับ
E flat
ใช่ครับ
สนุกไหมครับต
<laughs>
ตอนแกะเพลงนี้ก็
โอ้
ใช้ได้อยู่ครับ
ใช้ได้
ก็จะเป็นเป็นเป็นอยู่ได้อยู่แล้วแค่ทรมานในที่สุดก็คงไม่ต่างกันสุดท้ายเธอก็ไปแค่นี้ใช่ไหม
อืม แล้วก็จบเพลงไป
ประมาณนี้ครับ ก็รันยาว
ถูกไหมครับ เราก็จะเห็นไอเดียการค่อยๆ transpose key ขึ้นมาทีละครึ่งเสียงหรือหนึ่งเสียงใช้กันบ่อยในเราเห็นในเพลงป๊อปบ่อยมาก
ใช่ครับ
จุดประสงค์มันก็คือทำให้ตกใจตื่นเต้นขึ้นเครียดขึ้น
ใช่ครับเซอร์ไพรส์ขึ้นอ่าใช่ครับ
แต่ไม่ค่อยเห็นที่ขึ้นสองรอบแบบนี้ส่วนใหญ่จะขึ้นทีเดียว
<laughs> มีบ้างมีบ้างจริงๆจริงๆผมมีแอบซ่อนบางอย่างไว้ในตอนที่ไลฟ์เล่นสดด้วยคือ
ครับ
change ขึ้นใช่ไหมเพลงผมมีบางมีอยู่เพลงหนึ่งที่มัน change ลงครึ่งเสียง
อ่าเพลงอะไรครับ
ซึ่ง <laughs> เพลงจะบอกเธอว่ารักครับ
อ๋อ
ก็คือเล่นเล่นอยู่เนี่ยท้ายท่อนโซโล่ก็ดึงจากที่ดึงขึ้นดึงลงแทนอะไรเงี้ยแล้วก็มันได้อะ
อืม อืม
ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็
ฮะ มันเรื่องการเปลี่ยนคีย์มันก็คือมันมันก็ให้ให้ความรู้สึกแบบหนึ่งถูกไหมครับทั้งเปลี่ยนขึ้นและเปลี่ยนลงก็แต่จุดประสงค์หลักๆก็คือเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นเพราะเราฟังเพลงนี้มาแล้วให้มันมีแบบเอ้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เอ้ยอะไรเงี้ยมาดูหนังสยองขวัญนิดนึง
ยิ่งใช่ครับ ยิ่งยิ่งถ้าเป็นเทคนิคทางทางสตูดิโอเนี่ยบางบางคนก็มีแอบเพิ่ม บี พี เอ็ม นิดนึงด้วยในท่อนคอรัสสุดท้ายให้แบบ
อืม ครับเร็วขึ้นหน่อย
ให้มันแบบ เร็วขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แต่เล่นสดก็ยากหน่อยเพราะต้องทำ metronome นะ